สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อไร้พ่ายทุกท่านนะครับเข้าสู่หมวดวิเคราะห์วิจารณ์เจาะลึกจบตรงนี้กับป๋าต่อไร้พ่ายนะครับหนึ่งนาทีพญาต่อนะครับวันนี้นะครับจะหยิบมาฝากครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับลีกของจีนนะครับทีมอันดับต้นๆของหัวตารางครับแล้วก็เป็นแชมป์ในลีกของจีนในทัวร์นาเมนต์ที่แล้วก็คือเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับชิงเต่าไห่หนิวครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับณปัจจุบันนะครับยังเป็นนะครับ top four อยู่นะครับต่อตอนนี้นะครับเซี่ยงไฮ้นะครับพอร์ตอยู่อันดับที่สี่นะครับผลงานนะครับสิบเกมล่าสุดนะครับนะครับที่เปิดออกมาลีกจีนเปิดใหม่นะครับมียี่สิบแต้มนะครับชนะหกเสมอสองแพ้สองครับทำประตูได้ยี่สิบสองครับเสียสิบสี่นะครับชิงเต่าไห่หนิวครับปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่สิบห้ารองบวยครับผลงานนะครับที่ผ่านมาจนถึงในขณะนี้ครับสิบเอ็ดเกมชนะเพียงแค่หนึ่งเสมอสี่แพ้หกนะครับทำประตูได้สิบเอ็ดเสียสิบห้ามีเจ็ดแต้มนะครับ เอช ทู เอส การเจอกันนะครับแปดเกมหลังสุดครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับชนะไปห้าเสมอสองชิงเต่าชนะหนึ่งเกมล่าสุดครับนะครับเล่นในบ้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับเป็นทางด้านเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับอัดชิงเต่าไป ห้าศูนย์ นะครับเกมล่าสุดในผลงานในลีกเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับโมเมนตัมมาอัดอู่ฮั่นทีทาวครับเล่นเป็นทีมเยือน สองศูนย์ โจทย์วันนี้ครับหนึ่งนาทีพญาต่อนะครับเขามองว่าครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับมีดีกว่าชิงเต่าไห่หนิวครับฟอร์มภาพรวมหนึ่งได้เล่นในบ้านนะครับผลงานดีกว่าแล้วก็เป็นสโมสรนะครับติด top four อยู่นะครับมีโอกาสที่จะเป็นเกมทะลุทะลวงอีกครั้งครับ หนึ่งกิโลกรัมครึ่งครับที่มองว่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตมีดีกว่า นะครับชิงเต่าเกมนี้ไม่ใช่งานยากสำหรับเจ้าบ้านอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับนะครับมองครับเจ้าบ้านครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับขอให้พี่น้องโชคดีครับ